นี่เธอเป็นอะไรอ่ะ
แม่ไม่สบายจ้ะแม่เป็นลมที่รีสอร์ท
เธอบอกจะไปเอายาให้ฉันแล้วเธอไปที่นั่นทำไมฮะ
พ่ออย่าเพิ่งถามอะไรแม่ตอนนี้เลย
ก็ฉันอยากรู้ดิ
พาแม่เข้าบ้านดีกว่า
ฉันอยากรู้ บอกฉันมาดินี่ไปที่นั่นทำไมฮะ
พ่อแม่ไม่สบายอยู่ทำไมพ่อต้องคาดคั้นเอาตอนนี้ด้วย
บอกฉันมา
ฟ้าแม่ไม่เป็นไรแล้วล่ะลูก ก็ตอนที่ฉันซื้อยากลับมาเนี่ย สองแถวยางมันแตกหน้ารีสอร์ทพอดีเลยจ้ะ ฉันเห็นว่ามันมืดค่ำแล้วรอรถนานหารถยาก ฉันก็เลย เข้าไปหาลูกกะว่าจะให้ลูกเนี่ย หารถมาส่งจะได้เอายามาให้พี่เร็วๆไงล่ะ
พ่อ แล้วเจ้านายคุณฟ้าเนี่ยเขาเห็นหน้าเธอหรือเปล่าฮะ
เปล่าจ้ะ
แล้วคนอื่นน่ะญาติพี่น้องเขาที่มางานน่ะมีใครเห็นบ้างฮะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันรู้แต่ว่าฉันเดินตาม เมียคุณเอกลินไป แล้วฉันก็ปวดหัว ฉันปวดหัวมากหลังจากนั้นฉันจำอะไรอีกไม่ได้แล้วอ่ะ
พ่อ แม่เป็นลมไปก่อนที่จะเข้าไปในงานจ้ะ มีแต่คุณผู้หญิงเมียของคุณท่านคนเดียวเท่านั้นที่เห็นแม่ตอนที่แม่เป็นลม
แล้วเขาเห็นหน้าแม่แกเนี่ยแล้วเขาว่าไงมั่งอ่ะฮะ
เขาก็บอกให้รีบพาแม่กลับบ้านอย่าให้แม่เกะกะอยู่ที่นั่น คนอะไรก็ไม่รู้ แรงน้ำใจจริงๆ
พ่อนี่พ่อถามกับว่าถ้าเกิดใครมาเห็นแม่เข้ามันจะเกิดเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ
นั่นสิพี่เงิน มีอะไรหรือเปล่าอะพี่
ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มี คือ ฉันแค่เป็นห่วงเธอเท่านั้นเองอ่ะ ฉันกลัวว่า คนรวยๆนะมันพอเห็นคนจนอย่างเรานะมันอาจจะดูถูกเอาก็ได้นะ ไม่มีจริงๆไม่มีอะไรไม่มีจริงๆไม่มี
พักนี้พ่อเป็นอะไร ดูแปลกๆ ฟ้า มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ ทำไมถึงลาออก
ก็พี่บอกแล้วไง ว่ามีคนที่นั่นน่ะเขาไม่อยากให้พี่อยู่ พี่ก็เลยต้องลาออก
ใคร
คุณผู้หญิง เขาคิดว่าพี่จะจับคุณท่าน
อย่างนี้มันดูถูกกันชัด ทำไมพี่บอกฉันตั้งแต่ในงาน ฉันจะได้คุยกับคุณภาวินีให้รู้เรื่อง ว่าถึงพวกเราจะจนน่ะ เราก็ไม่เคยคิดที่จะเกาะใครกิน
แต่ว่าคุณผู้หญิงอ่ะ เขาอคติกับพี่ พูดไปยังไงอ่ะเขาก็ไม่ฟังหรอก
แล้วพี่จะทำไงต่อไป พี่เป็นคนเดียวที่มีเงินเดือนนะ ถ้าพี่ไม่ทำงาน พ่อกับแม่จะทำยังไง
พี่ยังไม่รู้เลย
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวได้ความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน